คติธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า จิตตังทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ช่วง พักเบรกเที่ยงๆวันนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาให้ พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิงห์ในตำนานของหลวงพ่อเดิม อีก องค์หนึ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสนำให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน สวยงามมากๆนะครับ เพราะว่า สิงห์องค์นี้ผมก็ได้มีโอกาสรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ ก็ด้วยความสวยงาม นะครับ จึง อยากจะนำให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันอีกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าการได้ดูบ่อย การพิจารณา การมองการสัมผัสนะครับ มันก็ สามารถที่จะทำให้เราเรียนรู้นะครับ จดจำในจุด ตำหนิต่างๆที่ต้อง ดูนะครับ เพราะว่า สิงห์องค์นี้ถือว่ามีความสวยงามมากๆนะครับ เนี่ย ชัดเจนนะครับ ก็ขออนุญาต นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้อง เมื่อเรา มีเงินแต่ไม่มีบุญวาสนาก็ ยากที่ จะได้ครอบครอง นะครับ เพราะนั้น ถ้าเรามีบุญ ยิ่งมีเงินยิ่งดีนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็ถือว่าเป็น มูลค่าทางจิตใจนะครับ ประเมินราคาไม่ได้ นะครับ ยิ่งอยู่กับคนที่มีความรักมีความศรัทธา มีความชอบ ราคายิ่งแพงนะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าอยู่กับคนที่ <laughs> ไม่รู้คุณค่า ก็ อีกอย่างนะครับ เพราะนั้นบารมีธรรมของครูบาอาจารย์นี้มันจึงอยู่กับคนที่ มีความรักนะครับ แล้วก็ ศรัทธาเข้าใจซึ่งวัตถุมงคลแต่ละอย่างนะครับ เนี่ยก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ เนี่ยก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ งามีความแห้งนะครับถือว่าเป็น สิงห์ทรงเครื่องนะครับ เนี่ย สวยงามมากๆนะครับ นะก็ ขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับลองพิจารณาดูนะครับ สวยๆอย่างนี้ ไม่ได้พบเจอบ่อยๆนะครับ นะครับนี่โอ้โหถือว่าที่สุดของที่สุด เลยนะครับ พี่น้องท่านใด ตาถึงนะครับ อาจต้องรีบเลย นะครับเพราะว่า สวยๆกิ๊บๆอย่างนี้สภาพมีความสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ได้มาบ่อยนะครับนานๆที่ผมจะเจอหรือว่าได้พบเห็นนะครับ เนี่ย นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ อชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็ลองลองทักเข้ามานะครับ ไฮไลท์ ออยู่ที่ตรงฐานนะครับ เนี่ย นะครับมีรอยจาน นะครับที่มีรอยจานลักษณะอย่างนี้นะครับ ยิ่ง พบเจอได้น้อยมากๆโคตรๆหายากเลย นะครับเนี่ย ในร้อย องค์อาจจะ เจอประมาณองค์หรือว่าสององค์นะครับที่มีรอยจานอย่างชัดเจนอย่างนี้ เนี่ยเป็นสิงห์สามขวัญนะครับ งามีความแห้งศิลปะ ช่างโบราณนะครับนี่ที่ แกะด้วยของมีคมที่มี ศิลปะ ที่ปราณีตมากๆนะครับ นี่นะครับอยู่ที่พี่น้องแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าได้มีโอกาสมีหน้าที่ นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับ เนี่ยนะครับถือว่าได้มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชม อย่างน้อยก็ วันละคลิป สองคลิปนะครับแล้วแต่จังหวะโอกาส มีเวลาก็จะทำ มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันทันทีนะครับ เนี่ย นะครับชัดเจนมากๆเลยนะครับ ถือว่าที่สุดของที่สุดใน บรรดาเครื่องรางนะครับเพราะว่าสิงห์ ก็ถือว่าเป็นตำนานที่เราต้องจดจำนะครับ ของหลวงพ่อเดิม ถือว่าเป็นพระคณาจารย์ที่โด่งดังมากๆเลย นะครับเป็นพระนักพัฒนาที่มีความเมตตามากๆนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ ผมได้มีโอกาสนำสิงห์ทรงเครื่องของท่านมาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็สิงห์ องค์นี้นะครับ ก็ได้ผ่านเวทีการประกวดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่ สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ก็นำให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า สิ่งที่ แชมป์แชมป์มีความสวยงามอย่างไร นะครับ นี่ผมก็ถือว่าได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชม ชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ พี่น้องจะพิจารณานะครับ นี่เพราะว่า สิ่งที่มีความสวยงามสมบูรณ์ นะครับประวัติความเป็นมาดี ก็ถือว่า พบเจอได้น้อยมากๆนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับนี่ไฮไลท์ นะครับนี่มีรอยจานตรงนี้เอง นะครับที่ว่าส่วนมากลักษณะรอยจานที่มีคมชัดอย่างนี้นะครับ แต่ละองค์นะครับที่ผมเห็นเขาเช่ากัน หลัก หลายๆแสนยันหลักหลักล้านเลยนะครับ นะวันนี้ก็ถือว่าไม่พลาดโอกาสนะครับ นะครับ เพราะนั้นตอนนี้โอกาสเท่ากันหมดนะครับอยู่ที่ว่าใครจะไขว่คว้านะครับ เนี่ยก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นะครับโดยเฉพาะ สิงห์นะครับพุทธคุณก็แน่นอนนะครับ เป็นมหาเสน่ห์มหานิยม เป็นเมตตานะครับป้องกันพวกมนต์ดำคุณไสยคงกระพันชาตรี สิ่งไม่ดีต่างๆนะครับพุทธคุณก็ถือว่าครอบจักรวาลเช่นกันนะครับ นี่ นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับที่ ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันก็ ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องนะครับ เป็นการรีวิวแบบสั้นๆไม่เกินสิบนาทีนะครับประมาณนี้เลย นะครับก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องมากๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ นี่ชัดเจนมากๆนะครับ นะครับนี่แหละความแห้งความฉ่ำของงา มนต์เสน่ห์ทุกอย่างมาเต็มนะครับประมาณนี้นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับไม่เกินสิบนาทีก็ สมควรแก่เวลานะครับก็ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ